ในงาน Watch Week คนใส่นาฬิการุ่นอะไรกัน
ใส่นาฬิกาอะไรมาครับวันนี้
เป็น Panerai นะครับ เป็นตัวคลาสสิก สี่เก้าแปด เป็นฟู่ ฟู่ก็คือแปลว่าความมั่งคั่งความร่ำรวย ผลิตออกมาแค่ หนึ่งพัน เรือนในโลก
ใส่นาฬิกาอะไรมาครับผม
Zenith Chronomaster Sport นะครับ ได้รับรางวัล เจ พี เอช จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ทำไมถึงชื่นชอบ Zenith ครับ
ความเป็น character ความเป็น ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนนะครับ
ใส่นาฬิกาอะไรมาครับผม
วันนี้ใส่ Patek Philippe ครับ Aquanaut
ทำไมถึงใส่ Aquanaut มาครับวันนี้
พอดีวันนี้ match match กับเสื้อ match กับชุด
อันนี้
ผมจะ matching กัน
ใส่ Panerai สามหกหก ครับ Panerai มีภาษาจีนเขียนว่าฟูครับแปลว่า luck
ใส่อะไรมาบ้างครับ
เรือนแรกเป็น Patek Philippe Reference ห้าสองหกเก้า นะครับ แล้วก็เรือนที่ สอง เป็น Girard Perregaux Laureato X กับ Aston Martin
ทำไมถึงใส่ สอง เรือนนี้ครับ
หนึ่งเรือนก็คือซื้อตอนบริษัทครบรอบ สิบ ปี อีกเรือนหนึ่งคือได้มาเพราะด้วยความที่เราชอบรถ Aston Martin เป็นชีวิตจิตใจ
โอเค มา wrist check พี่อเล็กซ์บ้าง น่าจะเป็นนาฬิกาที่เท่ที่สุด
ใส่ Angle แปลกและไม่ค่อยได้ใส่ แล้วก็เวลาขับรถมันสามารถดูจากด้านนี้ได้
แต่ไม่มีใครมีนาฬิกาสู้ของผมได้นะครับ Wise Asura มันน่าจะถูกกว่าเพื่อนได้มาฟรี ก็ดีกว่านาฬิกาที่เราต้องซื้อเองครับ
และเป็นเลขไทยด้วย